สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะดิฉันได้ไพ่มาใหม่นะคะ ก็ มาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณนั้นเป็นยังไงนะคะตอนนี้ ได้ไพ่มาใหม่นะคะสองกอง โอเค เราจะใช้สองกองนี้ เอ่ออ่านความรู้สึกอัปเดตกันหน่อยนะคะ โอเค สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะเราต้องสับไพ่ให้คนดูดูนะคะ โอเค เรา จะแรนดอมกันนะคะคืนนี้ว่าเป็นอย่างไร จริงๆเราก็ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะคะจะตีห้าแล้วนะคะ ยิ่งดึกเวลาอย่างนี้ก็ขลังนะคะ จะมาถามไพ่กันนะคะว่าตอนนี้ คนที่อยู่ในใจของคุณเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ถามไพ่กันนะคะขอไพ่จง ขอเชิญวิญญาณบริสุทธิ์ของไพ่นะคะเข้ามานะคะ ค่ำคืนนี้ขอไพ่เข้ามา พูดคุยสื่อสาร กับ ผู้ที่เข้ามาชมนะคะขอ ไพ่ช่วยให้ดิฉันนั้น ได้สามารถอ่านไพ่ได้อย่างกระจ่างด้วยเถิด ค่ะขอบพระคุณไพ่ค่ะ แล้วขอ ถามไพ่นะคะว่า ตอนนี้เนี่ยอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณรักเนี่ยนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ นะคนที่คุณรักนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ คนที่คุณรักนะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะต้องขออภัยไม่รู้ว่าเสียงดังพอหรือเปล่านะคะ โอเค คนที่อยู่ในใจของคุณนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขอไพ่ช่วย ชวนพลังงานของคนที่เข้ามาชมด้วยนะคะ ขอไพ่ช่วยหยิบไพ่ใบนั้นออกมาโอเค เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ The Emperor นะคะ โอเคช่วย ไพ่ช่วยบอกอีกหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ รู้สึกแล้วก็คิดยังไง กับคุณนะคะคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรคะ ช่วยอ บอกเราหน่อยค่ะ ขอไพ่ช่วยเปิดเผยนะคะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไร ขอไพ่ช่วยอัปเดตความรู้สึกปัจจุบัน ของเขาหน่อย Six of Wands นะคะ โอเค ขอไพ่ช่วยอบอกเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขอไพ่ช่วยบอก ความรู้สึกความนึกคิดการกระทำ เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ค่ะ ขอไพ่ช่วยพลิกไพ่ออกมาหน่อยนะคะ โอเค ไพ่ใบนี้หล่นนะคะ Six of Pentacle โอเคนะคะ มีอยู่สามใบนะคะ ใบแรก อ่า คนคนนี้เนาะ คนของคุณเนี่ยนะ คนที่คุณรักเนี่ย เขาเป็นคนที่มีอัตตาตัวตนสูง มีความมั่นอกมั่นใจสูง เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการนิดๆนะคุณ เอ่อ เขาก็ อยากจะปกป้อง นะคะ อยากจะดูแลคุณนะ เขารู้ว่าคุณน่ะมีน้อยกว่าเขา แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอกว่าเขา เขาเองก็ไม่ได้อยากจะดูแลคุณ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่อยากจะ รังแกหรือว่าทำให้คุณทุกข์อกทุกข์ใจนักหรอก เขาไม่ใช่คน ลิเดีย ลิเดีย โอเคค่ะ ขอโทษนะคะ พอดีว่าเวลาอ่านไพ่ทีไรน้องหมาจะต้อง เป็นประมาณนี้ตลอดเลยนะ <laughs> โอเค นะ ต้องแบบเตือนสติกันตลอดเวลา <laughs> ค่ะ เอ่อ เขาก็ไม่ได้อยาก เขาก็เป็น ไม่ได้คนเลวร้ายอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะ เอ่อ เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจหน่อยนะคะ แล้วก็หลงตัวเองหน่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีอีโก้มากหน่อยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ ก็เลยทำให้เขามีความมั่นอกมั่นใจสูงนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองถูกไปหมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะเอาเปรียบอะไรคุณนักหรอก เขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นนะคะ เขาเป็น The Emperor นะคะ เขาเองก็อยากจะปกป้องนะคะ ผู้ที่มีความอ่อนแอ อย่างคุณนะคะ หรือว่ามีอะไรน้อยกว่าคุณนะคะ เขาก็ไม่อยากจะเอาเปรียบคุณนะคะ ดูจากตอนนี้นะคะ เขาได้ทำในสิ่งที่เขาควรทำแล้วนะคะ เขาก็เลยยืดอกนะคะ หรือว่าอาจจะคุณด้วยก็ได้นะคะ ยืดอกรับชัยชนะเห็นไหมคะ เขาได้รับชัยชนะนะคะ มีคนขี่ม้า นะคะ รับชัยชนะ ชูมงกุฎขึ้นมาว่าชัยชนะกำลังเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะคะ มีคนส่งเสียงเชียร์นะคะ Six of Wands นะคะ ว่า ชัยโยนะคะ ว่าเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขายืดอกนะคะ นี่คือพลังงานที่เขามีต่อคุณนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเนาะ ที่เขารู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จนะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ทำดีแล้ว เขายืดอกเขามั่นใจได้นะ เขาไม่รู้สึกผิดนะ โอเค เขาไม่ได้รู้สึกผิดแล้วนะ อีกใบหนึ่งนะคะ ที่เราถามคำถามเดียวกัน เขาได้ให้คุณแล้วนะคะ ให้ความยุติธรรม ให้ความถูกต้องกับคุณแล้ว นี่คือความรู้สึกปัจจุบันของเขาเนาะ ที่ เอ่อ อยู่ในใจของเขานะคะ เขาได้มีการกระทำเป็นรูปธรรมว่าเขาได้ให้ความ ถูกต้องยุติธรรม กับคุณก็ได้ให้คุณในสิ่งที่เขาควรให้แล้วนะคะ โอเค นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขยายเพิ่มเพื่อความมั่นใจเพื่อความ กระจ่างด้วยนะคะโอเค ขยายเพิ่มหน่อยว่า The Emperor ยังไงนะคะ The Emperor เออเดี๋ยวนับนับเหรียญก่อนพอดีว่าเพิ่งเพิ่งใช้การ์ดใบนี้เนาะ มีอยู่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเหรียญ โอ้โหเก้าเหรียญนี่เป็นเหมือนกับว่าเขาสมหวังนะสมปรารถนานะที่ได้เจอคุณนะคะ เขามีความสุขแล้วเหมือนฝันที่เป็นจริงของเขานะคุณเป็นคนที่แบบครบเครื่องนะเขา เอ่อรู้สึกว่า ฝันเขาเป็นจริงนะคะ เขาได้ดั่งคุณเนี่ย ถูกใจเขามากโดนใจเขามากนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะการงานการเงินหน้าตรงหน้าตาการทำงานของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาเหมือนกับว่า รู้สึกว่าคุณนี่ถูกใจโดนใจเขามากนะคะเหมือนกับฝันของเขานะเป็นจริงนะคะโอเคนะคะ โอเค The Emperor นี่เป็นประมาณนี้เลยนะเขาถูกใจคุณมากนะคะ โอเค เอ่อ เอ่อ Six of Wands ล่ะขอไพ่ขยายเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าความรู้สึกนึกคิดและการกระทำของเขาเป็นยังไง นะคะ กับที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะคนที่คุณรักโอเคเด้งออกมาไพ่ เด้งออกมาอันนี้เป็น The Sun โอ้โหนะคะ มีหน้าล่ะตรงเลยนะคะ Six of Wands นะคะไปในทิศทางเดียวกันนะคะทิศทางเดียวกัน The Sun นี่ก็คือความสดใสนะเวลาที่ คือคือมีความสำเร็จใช่ไหมแล้วก็มีความสดใสนะคะมีความสุขนะคะรอคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็รู้สึกมีความสุขมีความสดใสหัวใจหลั่นล้าหัวใจกระดี้กระด้านะคะเมื่อนึกถึงคุณเห็นไหมคะ เอ่อ เอ่ออันนี้ Capricorn ตัว Goat เนาะ Goat ก็คือแพะเนาะ อาจจะเป็นราศีมังกรด้วยก็ได้นะคะ เขาก็มีความสดใส หัวใจหลั่นล้านะคะ เพราะว่าเขาประสบรู้สึกว่าเขายืดอกได้แล้วนี่เขาไม่รู้สึกผิดแล้วนี่ตอนนี้เขาไม่รู้สึกผิดนะคุณ โอเคนะคะ พลังงานเขาดีมากเลยนะที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ The Sun เนาะ แบบแบบอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะอยากจะ คือมีความหวังมากนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณมากนะคะ โอเค แล้วเอ่อ Six of Six of Pentacle ล่ะคะขอไพ่ช่วยอธิบายหน่อยนะคะโอ้ไพ่แรงมากเลยนะคะคืนนี้ โอ้กระเด็นออกมาเลยนะคะไพ่เลือกพลังงานกระเด็นออกมาเลย โอเคตกอยู่ที่พื้นดูซิว่าอะไรนะคะ Knight of Cup โอ้โห เขากำลังจะมามอบความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะ คุณต่อไปนี้นะ คุณกำลังจะได้รับความสุขนะคะ รอยยิ้ม จะเพราะว่าอะไร อัศวินคนนี้เขากำลังเดินทางนะคะ จะมามอบถ้วย ถ้วยแห่งความรักความปรารถนา passion ที่เขามีต่อคุณนะคะ คุณจะมีความสุขแล้วนะต่อไปนี้นะคะ โอเคนะคะ คนเนี้ยเขากำลัง กำลังเดินทางมามอบความสุขให้กับคุณนะ ความปรารถนาคุณจะสมหวังนะคะ โอเค แหมดีจังเลยนะคะ อ่า พลังงานดีนะคะ ทีนี้จะถามไพ่อะไร พลังงานความรู้สึกตอนนี้นะ โอเค เอาไพ่ใบนี้ก็เอาไปแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เราจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เพื่อความกระจ่างเนาะ คำถามเดียวกันนี่แหละนะ ว่าไพ่ confirm ยังไงนะคะ แหมดีมากๆเลย โอเค เดี๋ยวขอสับไพ่หน่อยนะคะ นี่เวลาที่สับไพ่นี่คน คนเอ่อดูก็อย่าเพิ่งรำคาญนะว่าเอ๊ะทำไมเสียเวลาจังไม่ใช่นะคะ อันนี้มันมีความจำเป็นมากนะที่จะต้องสับไพ่นะคะ ยิ่งสับยิ่งแบบเอ่อขยี้ขยี้อะไรยิ่งดีนะคะ ยิ่งแบบแรงนะศักดิ์สิทธิ์นะโอเค ขอไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะว่า <coughs> พลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจคุณนั้นเป็นยังไง <coughs> หวังว่าคุณคงได้ยินเสียงดิฉันเนาะ คือไม่ได้ใช้ไมค์ไมค์เสียค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่แน่ใจว่าคุณจะได้ยินไหมนะคะ ก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันค่ะว่า คือพอดีว่าดิฉันเนี่ยเคยเอ่ออ่านไพ่ตอนที่ไลฟ์นะคะ ก็เอาออกมาเยอะไปนะ ตอนที่ไลฟ์นะคะ ก็เขาก็บอกว่าชัดเจนดี ดิฉันก็เลยจะลองไม่ใช้ไมค์ดูว่าเป็นยังไงนะคะ คือแบบใช้แต่โทรศัพท์ โอเค พลังงานของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย Negative thought manifesting into real challenge. Fear surrounding uh, money. Reach out to other for assistance. เอ่อเดี๋ยวนะ Poor timing for becoming self-employed. โอเค ตอนนี้เขาอาจจะมี เอ่อ ความปัญหาในเรื่องการเงินนะคะ คนของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงิน โอเค ขอไพ่ช่วยบอกค่ะว่า ความคิด เอ่อ ความคิดและความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงต่อคุณตอนนี้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะมีปัญหาการเงินหรือเปล่านะคะ หรือว่า คุณลำบากไหม อย่างเงี้ยนะคะ คุณสบายดีไหม คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ เขาก็คิดนะ คิดเยอะนะคะ ถ้าเขาไม่มีปัญหาคุณก็มีปัญหาแล้วเขาก็เป็นห่วงนะคะ อันนี้ King of Pentacles เนาะ เอออาจ เอ่อ เขาก็คิดว่า เขาก็มีความรักความเป็นห่วงคุณนะ แล้วก็อยากจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ King of Pentacles เนาะ อยากจะให้ความปลอดภัยความมั่นคงกับคุณ Time of great success financial security อ่า เนื่องจากว่าไพ่ใบนี้ก็กังวลใช่ไหม ไพ่ไพ่ใบเนี้ยกังวลเนาะ แล้วไพ่ใบนี้ก็ เอ่อ มา support นะคะว่า everything turning out beautifully a supportive parents and spouse a good person to work for โอเค คนนี้เขาก็เป็นห่วงคุณนะ คนที่คุณรักเนี่ย คนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยเขาเป็นห่วงคุณว่าคุณจะมีเงินพอใช้หรือเปล่านะ โอเค คุณจะมีปัญหาไหมนะคะ โอเค โอ้ คุณมีคนเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าดูไพ่ใบที่สองประกอบนะ ขอดูไพ่ใบที่สามว่า คนที่อยู่ในใจคุณ คนที่คุณรักเนี่ย อัปเดตความคิดของเขาเนี่ยเขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไง คิดยังไงกับคุณนะ Amazing opportunity, uh, be bold, courageous and optimistic. Now is the time to take action. Do what you are passionate about. โอเค จะมีการเริ่มต้นใหม่นะ ก็คือมีโอกาสใหม่ จะมีคนให้โอกาสใหม่กับคุณ คุณจะได้เริ่มงานใหม่ หรือว่าได้เริ่มต้นบางอย่างที่คุณจะต้องใช้ความกล้านะ ความกล้า แล้วก็คุณจะต้องมองโลกในแง่ดีนะ คุณจะต้องได้ทำอะไรบางอย่างนะ คุณจะต้องมีอะไรใหม่ๆให้ทำ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ อาจจะเป็นงานใหม่ที่คุณจะได้ก็ได้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยว อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ โอเค อ่าแล้วทีนี้ อะไรอีก ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนี่อะไร Do what you love ไพ่ใบที่สามเนาะ Do what you love uh, recognize for the highest quality of work, especially creative endeavor, being paid well for your craft, working well with others, and excellent reputation คุณจะได้รับการสนับสนุนในการทำงานนะคะ คุณ ทำอะไรไว้เนี่ย คุณก็จะได้คอมมิชชั่น ได้เงินได้ทอง ได้ค่าตอบแทนนะ เพราะว่าการทำงานของคุณนั้น เห็นไหม คนเนี้ยเขาทำงาน แล้วผลงานของเขาดี เขาได้รับผลตอบแทน ที่ คุ้มค่ากับฝีมือเขานะคะ โอเคนะคะ คือคุณก็มีชื่อเสียง ชื่อคุณก็มีเครดิตด้วยนะ คุณรู้ไหม สิ่งที่คุณทำไว้อะ คุณได้เครดิต หรืออีกในหนึ่งก็คือเราถามถึง คนของคุณใช่ไหม แสดงว่าคุณทิ้งผลงานโบแดงไว้นะ คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาก็ไม่ลืมสิ่งที่คุณทำไว้นะคะ เขา แล้วก็คนอื่นนะคะ รู้ว่าสิ่งที่คุณทำไว้นั้น คือสิ่งที่ดีที่คนหลายคนเขาได้ระลึกถึงคุณนะ นะคะ โอเค โอเค ขอไพ่ช่วยบอกอีกหน่อยว่าความคิด ความรู้สึก สิ่งที่เขาคิดคำหนึ่ง การกระทำที่เขาทำอยู่ ตอนนี้นั้นเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกทีนะคะ โอ้โห พุ่งออกมาแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าไพ่โยนโยนโยนออกมาเลยนะคะ เราก็จะเปิด อะไร working ลิเดียเงียบ working too hard or multiple jobs โอเค the need to bring balance แม่ดิฉันก็สายตายาวเนาะ โอเค to bring balance and fun into your life, juggling multiple priority, balancing budget โอเค ตอนนี้นะ คนของคุณเนี่ยนะ เขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยกำลัง หมุนเงินน่าดูนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานหลายๆอย่าง เขาอาจจะสอดส่องคุณนะ เขาถึงรู้นะคะ โอเค อ่า แล้วอันนี้ล่ะ อันที่สอง taking the next step นะคะ เป็น เอ่อ two of one เนาะ taking the next step, bold and ambitious choices, partnering with others uh, who share your dreams, expanding your plans, continue to move forward โอเค ก็เป็นคำแนะนำของไพ่ด้วยนะ จริงๆแล้ว ก็ถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาก็อาจจะวางแผนเนาะ ที่อยากจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะกับคุณนะคะ แล้วเขาก็ มีเป้าหมายนะที่จะเอาคุณไปเป็นหุ้นส่วนก็ได้หรือว่าทำงานด้วยก็ได้นะ หรือว่าเขาอยากจะแบ่งปันความฝันความคิดของเขาให้กับคุณได้ยินได้ฟังนะคะ แล้วก็เขาอยากจะขยับขยายแผนการของเขาที่มีกับคุณนะคะ Continue to move forward เขาก็อยากจะ สานต่อสายสัมพันธ์นี้นะคะโอเคเนาะ โอเค ขอเพิ่มเติมหน่อย ขอเพิ่มเติม เขาคิดเขาจะทำอะไรยังไง เขาวางแผนหรือว่าเขาจะทำยังไง อัปเดตหน่อยค่ะขอไปอัปเดตหน่อยนะคะ โอ้ลอยออกมาขนาดนี้นะโอเคตกอยู่ที่พื้นคืออะไร โอเคเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย สุดยอดไพ่ใบนี้นะตกอยู่พื้น The Sun นะคะโอ้โหออกมา เหมือนกับตัวขยายเลยนะเมื่อกี้เนาะ ตัวขยาย The Sun เมื่อกี้ อ่า ก็เป็นการ confirm เนาะ A time of great joy and success นะ เวลาแห่งความ สุขนะแล้วก็ความสำเร็จ Brilliant epiphany uh, epiphanies that lead to magical opportunities plan that works uh, work out perfectly gratitude to the divine โอเค อันนี้ก็คือ เป็นความสดใสความหวังความสำเร็จนะคะ The Sun นะคะ บอกว่า สัญญาณที่ มันบ่งบอกถึงความสดใสความสว่างความหวังนั้นนะ นำคุณไปสู่ โอกาสทองนะคะโอกาสทองของคุณนะ แผนการทุกอย่าง นะคะที่คุณวางแผนไว้มัน ตกลงป่องชิ้นไปด้วยดีนะคะแล้วอยากเขาไพ่แนะนำบอกให้คุณนั้นแสดงความขอบคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะโอเค ไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะค่ำคืนนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะและขอบคุณทุก การติดตามนะคะทุก subscribe ทุกกดไลค์ทุกกดแชร์นะคะขอบพระคุณมากนะคะขอจักรวาลอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะอย่าลืมนะคะว่าคุณเป็นที่รักเสมอนะคะให้คุณคิดบวกนะคะ คิดบวกแล้วก็คิดว่าสิ่งดีคาดหวังสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสวัสดีค่ะ